สวัสดีครับผม คือสำหรับใครที่ใช้ Brave Browser นะ แล้วก็คือปกติแล้วเราหลายคนชอบตั้งเป็นอะไร at site shortcut ไว้ตรงนี้ เป็นแบบเป็นอะไร browser shortcut ก็คือวิธีการทำไปที่ตั้งค่า แล้วก็เริ่มต้น ปรับแต่งหน้าต่างแท็บใหม่ ตรงนี้แล้วเขาจะพาเรามาวาร์ปหน้าแรกเหมือนเดิม แล้วก็ไปที่ไซต์ยอดนิยม เปิดตรงนี้นะ แล้วก็มากดที่รายการโปรด แล้วจะขึ้นให้มาแบบนี้ แค่นี้เลยง่ายๆ แล้วก็พิมพ์ไป YouTube แล้วก็ copy link วางบันทึกแบบนี้ แค่เนี้ยเรากดมันก็จะพาเราไปที่ YouTube หน้านั้นแล้ว yeah แล้วก็สำหรับใครที่เป็นเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวสอนให้หมดเลยแล้วกันทั้งสองภาษาง่ายดี หน้าแรก setting get start นี่ครับผมcustomize NTP คือหลายๆคนต่างชาติหลายคนเนี่ยจะเรียกตรงนี้ว่า NTP ก็คือ new tab page เขาขี้เกียจพิมพ์ แล้วก็ top site แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ แค่นี้เอง เรียบร้อย